แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้ค่อนข้างยาวนะ อยากให้ทุกท่านนะครับ ตามไปพร้อมๆกันนะ ผมได้รับเงินบำนาญ 4,125 บาท ส่วนเพื่อนนะครับ ได้รับเงินบำนาญจากการส่งประกันสังคมมาตรา 39 ได้บำนาญ 1,680 บาท เรามาพิจารณากันครับว่าคนไหน อันไหนได้คุ้มกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเพราะว่าค่อนข้างยาวมากแต่ดีนะเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีนะครับ จากประสบการณ์ตรงจากของแต่ละท่านนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะทีละวรรคทีละประโยค เงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมเริ่มต้นส่งเบี้ยประกันเมื่อปี 2542 ตอนนั้นผมอายุ 35 ปีเกิดปี 2507 ผมเกษียณปี 2562 ตอนอายุ 55 ปีส่งเงินชราภาพมาได้ 20 ปี รับเป็นเงินบำนาญเดือนละ 27.5% ฐานที่ใช้คำนวณคือ 15,000 บาท ได้รับเดือนละ 4,125 บาทนะครับ ได้รับบำนาญ 4,125 บาท ส่วนเพื่อนที่เกษียณด้วยกันเมื่ออายุ 55 ปี แต่ต่อมาตรา 39 จ่ายเดือนละ 432 บาท หรือตกปีละ 5,184 บาท ส่งประกันสังคม 39 นะครับ ส่งประกันสังคมมาตรา 39 มา 5 ปี รวมๆนะครับ จนอายุ 60 ปี ปี 2567 จึงหยุดส่งประกันสังคมและรับเป็นบำนาญ ปรากฏว่าฐานเงินเดือนที่ใช้ในการคำนวณจาก 15,000 บาท เป็น 4,800 บาท แต่ส่งเพิ่มนะครับอีก 5 ปีนะ คือจะรวมว่าขาดทุนเท่าไหร่นะครับ รวมเป็นส่ง 25 ปี ฐานคิดเป็นนะครับ 35% แต่ใช้ฐาน 4,800 นะครับ คูณ 35% ก็ 1,680 บาทต่อเดือน ซึ่งได้รับไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่ผมได้รับแต่ละเดือนเลยครับ ซึ่งเพื่อนผมต้องจ่ายมาตรา 39 นะครับ ในช่วง 5 ปีที่ส่งนะครับ เดือนละ 432 บาทเนี่ย ตกปีละ 5,184 บาทนะครับ หรือ 25,920 บาทนะครับ ตลอดระยะเวลา 5 ปี แต่ผมเองได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 4,125 บาท หรือปีละ 49,500 บาท หรือ 5 ปีคือ 247,500 บาท ในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา สรุปง่ายๆคือตั้งแต่อายุ 55 จนถึง 60 ปี เพื่อนผมต้องจ่ายประกันสังคมมาตรา 39 นะครับระยะเวลา 5 ปีรวม 25,920 บาท แต่ผมไม่ได้จ่ายเลยกับได้รับบำนาญนะครับในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมารวมเป็นนะครับ 247,500 บาทนะกำลังเปรียบเทียบและความต่างระหว่างเพื่อนกับตัวผู้คอมเมนต์ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวผมและเพื่อนยังไม่มีการเจ็บป่วยหนักหรือโรคร้ายแรงอะไรเลยผมใช้บัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรค ส่วนเพื่อนรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้ไปหาหมอบ่อยนะครับเพราะวัยนี้ยังแข็งแรงอยู่นอกจากนี้ยังไม่ได้ ใช้สิทธิ์คลอดบุตรหรือเงินสงเคราะห์บุตรเพราะแก่แล้วนะครับอายุ55ปี ไม่มีลูกอีกแล้ว สำหรับคนที่ส่งมาจนอายุ55ปีลองคำนวณและพิจารณาดูนะครับว่า จะรับเงินบำนาญหรือจะต่อมาตรา39และอยากฝากถึงประกันสังคมด้วยให้พิจารณาถึงข้อแตกต่างในเรื่องเงินบำนาญชราภาพนี้ด้วยว่าทำไมถึงแตกต่างกันมากครับ เป็นกำลังใจให้นะครับโอ้โหดีมากเลยนะครับอันนี้แชร์แบบให้เห็นได้ชัดเลยระหว่างตัวเขากับตัวเพื่อนใน การเริ่มส่งประกันสังคมมาตรา33มาเหมือนกันจนสุดท้ายตอน55ปุ๊บมันมีทางแยก คนหนึ่งยื่นรับบำนาญ นะครับอีกคนหนึ่งต่อมาตรา39นะครับมันมาถึงทางแยกตอน55นะครับส่งมาเท่ากันแต่ทางแยกนะครับ ทำให้ชีวิตหลังจาก60แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดหลังจากนี้แตกต่างกัน นะเพราะทางแยกตรงนี้แหละ เพราะนั้น ดังที่พี่คนนี้นะครับคอมเมนต์แชร์มา คือต้องเลือกให้ดีนะครับว่าจะเลือกอย่างไรถามผมนะว่า อะไรดีกว่ากันมันบอกไม่ได้พูดตรงๆเลยผม ไม่อาจที่จะตัดสินใจแทนพวกคุณได้ผมทำหน้าที่เพียงเอาเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เอาเรื่องราวของประสบการณ์จริงของแต่ละคนมาเล่าให้ฟังเพราะจะเห็นว่าถ้าใครมา ดูคลิปผมประจำมันจะมีเรื่องราวของคนที่ต่อมาตรา39เพราะ อยากได้สิทธิ์แล้วก็เขาได้ใช้สิทธิ์ในการรักษาโรคร้ายโรคมะเร็งโรคนู้นโรคนี้นะครับ ซึ่งเขาโอเคกับมาตรา39และผมก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดด้วยที่ส่งนะครับเขาโอเคเขาพอใจ นะครับในตัวนั้นก็ เป็นเรื่องของแต่ละท่านนะครับส่วนใครจะพอใจได้รับบำนาญนะครับมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเพราะนั้นต้องเลือกให้ดีนะว่าจะยังไง เพราะว่าคำว่าประกันน่ะคือประกันสังคมถ้าตัดคำว่าสังคมออกก็คือประกันทั่วๆไปนี่แหละ นั่นก็คือการจ่ายเพื่อ รับประกันว่าเมื่อเราป่วยเป็นอะไรต่างๆเราจะได้ใช้สิทธิ์มัน นะครับใช้สิทธิ์มันซึ่ง เพื่อน ของเจ้าของที่คอมเมนต์มาเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ใช้สิทธิ์ในส่วนของการรักษาพยาบาล อะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บป่วยซึ่งถามว่าดีไหมดี นะครับดีแต่ พอมาตรา39เนี่ย นะครับพอเขาออกจากมาตรา39ปั๊บเนี่ย มันจะมาอยู่ในสถานะเดียวกับ เจ้าของ ที่คอมเมนต์มาผู้ที่คอมเมนต์มาคือสถานะการยื่นขอรับบำนาญแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่บำนาญที่ได้รับมันได้น้อยลง พอได้รับน้อยลงมันจะเกิดการเปรียบเทียบเพื่อนคนที่ได้รับบำนาญน้อยก็จะเกิดการเปรียบเทียบเอ้า ทำไมเพื่อนอีกคนนึงได้บำนาญเท่านี้แล้วก็ได้มาแล้วด้วยนะได้มาละ5ปี นะครับแต่เขาเสีย ในตลอด5ปีเสียให้กับมาตรา39แต่พอยื่นขอรับบำนาญกลับได้แค่หลัก 1,680 บาท มันแฟร์ไหมมันเกิดคำถาม ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ สำหรับผมนะผมอยากผลักดันให้มีการปรับเกี่ยวกับการคำนวณบำนาญสมัยสำหรับคนที่ส่งมาตรา39นะครับโดยเฉพาะคนที่ส่งมาตรา33มานานนมมาส่งมาตรา39แค่ไม่กี่ปีบำนาญที่ได้รับกลับได้น้อยลงต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอันนี้มันเป็นเรื่องที่ควรต้องปรับ นะครับปรับจริงๆจังๆเพราะนั้นทุกท่านเมื่อ ฟังการแชร์ประสบการณ์จากทางบ้านแล้วเห็นเป็น ประการใดลองแชร์กันเข้ามานะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะเรื่องพวกนี้มัน แล้วแต่ทุกๆท่าน นะครับแต่ถ้าโฟกัสเรื่องบำนาญผมก็แนะนำแบบตรงไปตรงมาว่าถ้าเกิดโฟกัสบำนาญก็ไม่ควรส่งมาตรา39นะครับแต่แน่นอนนะบางคนรู้บางคนไม่รู้บางคนก็ชั่งใจ นะครับประกันสังคมมันเป็นเรื่องของหลักประกันนะเนาะมาตรา39นะบางคนส่งไปตลอดชีวิตเลยนะครับเพราะว่า อยากรักษาโรงพยาบาลเอกชนซึ่งแน่นอนอ่ะการรักษาโรงพยาบาลเอกชนกับรัฐบาล ข้อแตกต่างกันในเรื่องของความสะดวกสบายในการต่อคิวอ่ะในการไปหาหมอ นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลคนเยอะแน่นแน่นเยอะจริงๆนะครับแน่นเยอะจริงๆในขณะที่เอกชนอาจจะ มีมากนะมีเหมือนกันแต่ไม่ได้มากเท่า อันนี้ก็พูดแบบตรงไปตรงมาว่าไม่ได้มากเท่า นะเพราะว่าผม ไปโรงพยาบาลรัฐมาด้วยและไปโรงพยาบาลในสิทธิประกันสังคม ความแตกต่างเห็นได้ชัด โรงพยาบาลสิทธิประกันสังคมเนี่ย ต่อคิวไม่นาน นะครับต่อคิวไม่นานจริงๆแต่ในขณะที่โรงพยาบาลรัฐคิวเยอะแน่นคนมาก คนมหาศาลจริงๆความสะดวกสบายแตกต่างกันส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยผมมองว่าการรักษาไม่แตกต่างกันแล้วเดี๋ยวนี้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเลือกเอาล่ะว่าจะเอายังไงนะ หรือจะเลือก ส่งประกันสุขภาพก็ได้ นะครับบางคนบอกประกันสุขภาพถ้าเกิดไม่ได้ใช้เลยก็เปลืองคืออย่าไปใช้เลยไอ้ประกันสุขภาพมันคือเวลาเราป่วยหรือเจ็บ การไม่ป่วยไม่เจ็บมันดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้ดีที่สุดมันเป็นหลักประกันนะซื้อเอาไว้ประกันว่าเวลา ป่วยขึ้นมาจริงๆมันจะมีหลังพิง นะครับมีหลังพิงที่ยิ่งใหญ่ก็คือตัวประกันเนี่ยแหละนะครับฝากกันไว้นะ